ส้มตำน่ารับประทานมากท่านผู้ชมดูสิโอ้ส้มตำ เอาเอามา
ผมนี่จะรถมึง
ไป
หมดหมดสวยแล้ว
ส้มตำ
สงสัยไม่ได้กินวันนี้
เนี่ยดูสิส้มตำใครตำนะอร่อยนี่ เมียนบอ
เหมือนกับเผ็ดได้นี่
ชิมดูสิอร่อยไหม อืม แซ่บแต่เผ็ด อร่อยไหม
มันต้องกดอะไรไหม
ทำเชื่อมต่อทำเชื่อมต่อไปเลย
ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็ไปเองเหรอ
เอาแล้วใครมากินมากินมากินนี่ตรงนี้ ทำไม เนี่ย <coughs> อันนี้ผักแตงกวา มาจากหินแร่ เมื่อวาน
ถึงเย่
หินแร่ อร่อยมากเลยส้มตำแต่เผ็ดไปนิดหน่อยนะครับมันเผ็ดไปเนาะ
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
นั่น อืม
แต่ไม่น่ากิน
นี่นี่มัน เนี่ยถ้วยนี้ ไม่มี
บางไม่น้องอีบองไม่น้องอีบอง
อร่อยมากแต่มันเผ็ดไปหน่อยเนาะ
กินกับผักเยอะ
เหรอผักมันจะมันจะไม่เผ็ดเนาะ อ๋อ
เอายังมีอะไรนะ
ๆกินกับผักเลียพอดีเลย
อืม
เออบัถ้าโอนออยไปตั้งมาตัวโยมมาดักแอปตีดเพราะว่าบัญชีนี้มันมันเป็นแอปโอนเอ้ยแอปโอนมาเป็นน้องของสอง แต่ตัวก็คุยเองอยู่
นี่ไข่พะโล้อะไรนี่ไม่มีหรอกไข่พะโล้
อืมเห็นไหมตำ อร่อยมากเป็นเผ็ด ได้ไหมเข้าไปเลย
ก็มาถอย
โอ้โห
ไม่มีไฟแป๊บเดียวโวยวายเนาะถ้าไฟแพงอย่าบ่น นายจุน
นาลินไม่ไปกัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแม่กำลังไปหาอยู่
มันก็อร่อยดีเหมือนกันเนาะแต่ว่ามัน แต่โอเค แบบนี้จริงขนมจีนอร่อย อ๋อไม่ใช่นับหรอก
บางทีเขาไปเขาสายที่ต่อมาเนี่ยไม่นะ เอา เอ้าทำไมมันได้กลิ่นดีจังยายว่ามีเออ
พะโล้เนี่ย
เออเออเออ
อายุกินพะโล้คนเดียวเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ มันเดินมาตรงนั้นมันได้กลิ่น แม่นาอยู่
เนี่ย กินพะโล้
ว่ายิวอุ้ยได้พะโลก็บอกแล้วหุ่นแบบเนี้ยเขาไม่กินอันนี้หรอกเขาต้องกินอะไรอย่างนี้
ใช่ มีหน้าล่ะ
อ่า
เนาะ คุณดูกินพะโล้อ่ะ พอแล้วกินลูกเดียวพอนั่นค่อยๆกิน มีหน้าหุ่นนะดูดูหุ่นน่ะนะ
เรียนพ่อบ้านนักกินเอามาผ่าไปเลยเดินออกไปเลย
อะไร
ไม่พันมีเอามาไม่มีใครกินที่ไหน
อายุมันกินนั่นน่ะ แต่เผ็ดแต่ว่ามันอร่อย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กินส้มตำก่อน
พุทธังสรณังคัจฉาคัจฉามิ
หืม
สังฆังสรณามิ
หืม
สังสรณังคัจฉามิ
นี่นี่มาให้ดาริงกินนะ ให้ดาริงนะ อันนี้ให้ดาริงได้ไหม
ติสรณะคมนังเนติตัง
ใจดีแท้ บอกให้แม่เอาอีกสองฟองบอกดาริงขอด้วยบอกแม่สิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
บอกว่าแม่ดาริงเอามาให้อีกสองฟอง แม่อยู่ไหน
ิ
ฮะ เดี๋ยวก็มา
เองไปไหน
อาทินนา กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีปะทังสมาธิยามิ
ฮะ อืม อืม
อาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
มันเผ็ดแต่มันอร่อย
ิ
โยเอาข้าวอีกไหมลูก เอานะ อืม
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
ไม่รู้
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสทะเย
หมดแล้วนะลูกหนึ่งบอยเก็บไว้ให้น่ะ หมดแล้วนะไข่อ่ะ หมดแล้ว ไหน
ไปเอากับแม่
บอกแม่อะ บอกแม่เอามาให้
กระเดา <laughs> กินกระเดากิน ไม่รอเลยเยี่ยว
กล่าวคำถวายทาน
อุ้ย <laughs> เอาเบาๆ
กระเดา กระเดา
ตั้งนะโมพร้อมกัน
เดี๋ยว
หนูก็เป่าก่อน
สามจบ
<coughs> น้องเปา
วะ
นะโมตัสสะภะคะ
ก่อนสิ
สับให้เล็กเล็กก่อนดิ
วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท
อืม
ตาอยู่ตกเดะออกกันมาไงวะ
ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เมื่อกี้มันขึ้นมาจากปาก
อะระหะโต
พูดอะไรเมื่อกี้ไม่ไหนไม่
สัมมาสัม
อืม
ต้องเปิดมุกแต่นะ
พุทธัสสะ
ใช่
นะโม
เนาะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เอาอีกไหมไข่แม่เอาไข่อีกแม่
สุปฏิปันโน
เอามาให้มาอีกมาสองฟองนี้
แม่ไข่หมด
โต
มันเอาให้เอามาให้ป้าดาลิง
สาวก
เออ
เอามาถ้วยหนึ่ง
สังโฆ อิมานิ
มันเยอะมากเลย
มะยังพันเต
มันเนียนโย
เอตานิ
โยมาดิโย
มะ
ไม่ต้องถาม
แล้วแต่ตอนนี้เดียวพอ
ดูก็รู้
ตานิ
ดูดูดมใจ
สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
มานิดเดียวพอได้เยอะๆนะเปลืองข้าว
สัมมเนรัสสะ
จะได้จังโยบ้างโย
มัน
โอโนชยามะ
มันเห็นปรับเนาะหอยก็เกรงใจเนาะ
สาธุโนพันเต
แต่กินนี่ก็เลยอิ่มเลยเนี่ย
ภิกขุสังโฆ
ทำไมช้อนตั้งสอง
เอตานิ มะตะกะ
ช้อนกลางอันหนึ่งเออนั่นเห็นไหมช้อนกลางไง
ภัตตานิ สะปริวารานิ
เก่งพูดถูก
ปฏิคันหา
ดีมาก
เก่ง
ตุ
แต่เอง
เก่งได้นี่
เองชอบแกงพวกตักกูนั่นแหละมันไม่ตักไม่ตักนั่นแหละ
อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ
เก่งเก่งได้
อืม
อาทีนันจะ
ไม่ มันบอกว่ากินช้อนกลางแต่
ยาตกานัง
ช้อนกลางอันหนึ่ง
อรตกานัง
อ๋อ
ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
สุพรรณมือ
อืม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาก
ขอน้อมถวาย มัตตกะ ภัตตาหาร โภชนาหาร จตุปัจจัย เครื่องไทยทาน บริวาร ทั้งปวง
ลูกเขาฉันเพลนไม่ลงเทียน
ทั้งหลายเหล่านั้น
ยัง อืมกำลัง
อันนี้ลูกจะเพลนใช่ไหม
น้อมถวาย
กำลังนั่นแหละเขาถวายเพียง
แด่พระภิกษุสงฆ์
เจไม่ก็ลูกเพนลืนเนี่ย
ขอพระภิกษุสงฆ์จง
เอาไม่ห้าโมงแล้วนี่
โอ้จะสิบเอ็ด
รับ
มันจะสิบเอ็ดแล้ว
แล้ว
เนี่ยดูสิ
ทานของข้าพเจ้า ทั้งหลายทั้งปวง
กว่าจะทำ เออถวายเสร็จกิน
สิบโมง
อุทิศณบัดนี้
เสร็จก็ซักก็พอดี
อ่า สิบโมงห้าสิบแล้วนี่
ขอจงเป็นไป
เลย
ขอจงสำเร็จ ทานจงสำเร็จ
ก็ก็นั่นแหละเวลาก็พอดีก็พอจะ
ถึงคุณพ่อบาน
ลงตัว
คุณตาทอง ซึ่งเป็นบิดา
กิน มีใครทำเหมือนฉันไหมกินข้าวต้มกับส้มตำ
เป็นทายาท เป็นเครือญาติ
ข้าวเหนียวกับส้มตำไง
ของข้าพเจ้า
อิ่มพอดีเลย
ได้ทำการ อมุจกรรม ปาละ
พะโล้
จากโลกนี้
ไอ้น้าเมียนไอ้ดา
ไปแล้ว และจงเป็นไป
เด
แก่ญาติทั้งหลาย
ไปนั่งแต่วันนั้นเนี่ยมึงจะ
มี
นี่ไง
ไปเหรอ
บิดา
<laughs> มาแล้ว
พระมารดา
เอาตัวนี้
ไม่
ส่วนญาติ
ถ้าจะไปจะจะทอดแมงกี้ซ้อนฝากไปให้มันกิน
ตายาย ญาติกา คุณครูบาอาจารย์
อายุยังกินเยอะผมไม่ได้
ทั้งเจ้ากรรม นายเวรทั้งหลาย
<laughs> แย่งกันอยู่
ที่ทำการ
วันอาทิตย์
ปาละ
อืม
มาเอาธุระอะไร
จากโลกนี้
เจอ
จะนานแล้วก็ดี ไม่นานก็ดี
เช็ดปากด้วยลูก <coughs> วิวเช็ดปากด้วย
จงรับรู้ว่า
มันเป็นได้กินให้เสร็จค่อยเช็ด
บิดา ทายาท
มี
ยก
เครือญาติ
กระดาษไหม
ยกมาใส่นี่
มีกระดาษไหมนี่
ญาติธรรมทั้ง
เลยเดี๋ยวมันจะกระเด็น
มีมี
หลาย
อยู่นี่ไงอ่ะ
ได้อุทิศณบัดนี้
อ่ะเช็ดปากด้วย
เมื่อดวงวิญญาณ
ทีนี้ไม่ต้องไปละเลงเยอะหรอก
ของท่านทั้งหลาย กลับมาแล้ว ควรรับเอา เพื่อประโยชน์
เอาไหมเอาไหมยกให้เลย
และความสุข
ไม่ไหวไม่ไม่มีปัญญาเลี้ยง
แก่พระปัจจัย นำไปสู่ สุคติ สัมปรายภพ โลกหน้าโน้นเทิน นิพพานะ
เอาเข้าไหมลูกเอาเข้าไหม
ปัจจโยโหตุอนุโมทนาสา
โอ้โห แบ่งให้มันครึ่งหนึ่ง
ธุ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใครไม่รู้ พ่อ
แล้วก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนคอย support ข้างหลัง
ขวดตื้อเลย
กดตื้อเลยนะ ร้อน ตี
อืม
เออเลยกิจับปิงตู้เย็นเลย
กินไปลูกกินไป โอ้ยขอบคุณมากนะตาโอ้โหกำลังเหมาะขอโทษทีโอเคขอบคุณมากครับ อืม อร่อยไหม
ไอ้อ้นมันได้สมัครแล้วเหรอ
นี่มาไปแล้วสามฟองเนี่ย
อ้นมันได้สมัครแล้วเหรอ เงินสมันเต้ระบาดงวนตัว เดี๋ยวมันจะไปจับเอา มันไอ้นั้นมันโกยไปจับได้
อืม
จับเต้บังอยู่ บองโยเอา
กินให้หมดนะเร็วนะ คนละฟอง
มันสมัครแล้วแต่ไม่รู้จะผ่านไม่ผ่าน
มันอร่อยไหมยิว
พอกินได้อร่อย
อร่อย
อ้าวเสียงอะไรอ่ะ ฮะ
เขาไปขัดคัดเมื่อกี้แล้วคัดเมื่อวันจันทร์แต่ว่าถามว่า
อ้าวเหรอ ข้างนอกเขาเอาไหมอ่ะ
ยิวเนาะ
ยังไม่แจ้งนะว่าผ่านไม่ผ่านนี่ต้องผ่านอยู่แล้วมั้งว่า
กินให้หมดกินให้หมด
กินให้เราหมดพะโล้น่ะ
อร่อย จะเอาเนื้อ
เองกินเยอะเองก็ยิ่งอ้วนน่ะ มันก็ตัวใหญ่ ดูสิเนี่ย
เห็นเห็นมันชอบกินแมงขี้ซ้อนเมื่อวันแม่ว่างแม่ก็เลยไปจับได้
ไปไปจับที่ไหนได้เยอะไหม
จับแถวนี้เลยได้อยู่สองกิโลเลยมา
บอก อ๋อ
นี่ไง
อืม
วนเซ็ง จันยางกระจับ จัด วนเซ็ง ยางกระจับ
อร่อย
แม่โอ้โหเขาใส่อันนั้นเนาะเขาไม่ต้องจับเลยใส่กระมัง เออ
มันเยอะมากเลยเหรอ <clears throat> มันกัดข้าวนี่
ไอไอหนูไม่ได้ใส่กระมังไอหนูไปจับทีละตัวทีละโตทีละโตไง
นะ อ๋อ มันก็นานเนาะ
ไอเขาเขาใส่ไฟเนาะใส่กระมัง ไม่ต้องไปเหนื่อยเนาะกิโลนึงก็แป๊บเดียว
อืม
ได้อยู่นี่เมื่อวันเมื่อวันลวกไปแล้วว่า เก็บไว้ให้มันกินมันชอบกินแม่นะไม่ชอบกิน
ทำไมอ่ะ
ไอ้นัดนะแมงขี้ซ้อน
อ้อมอยู่ไหนตอนเนี้ย
มันอยู่สตึกนี่มงคลอยู่
สตึกตรงไหนสตึกโรงเรียนอ้าวเหรอ สอบที่นั่นเหรอ โรงเรียนที่กีตาร์เรียนมาก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
โรงเรียนเดียวกันแต่เออเดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่น่าล่ะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมาใช่ป่ะก็จะสอบเสร็จก็จะมา ฮะ
อืม
ยี่สิบเท่าไหร่ สองก็ไปรับ เหรอ สาม เออ
อ๋อ
แม่ใส่ตู้เย็นไว้ให้แล้วเดี๋ยวให้เองกิน มันบอกมันว่าเอามาให้กินหน่อยมันว่า
อืม
ก็เดี๋ยวถามไปอึดก่อนว่ามันจะไปหรือเปล่าว่าอย่าง
បាន ទៅទេថ្ងៃនោះនេះក៏គិតយ៉ាងណាថាម៉ែមករាប់មើលថ្ងៃละเงียดมีមករាប់ទៅអូចុះតែធ្វើមិញវាផានមូលមាត់គឺដល់តែ
แล้วเขาให้มายังไงกี่วันมาทีกี่เดือนมาที
ตอนนี้คือไม่มีกำหนด
เหรอ
เพราะว่ายุคโควิดเนาะนี่คนเกณฑ์เรา
อ๋อใช่
ถ้าไม่โควิดก็มาได้เรื่อยๆละมั้ง
อืม
ถ้ามีธุระจริงๆเขาก็ให้มาตอนนี้
อืม <coughs>
มีมีอะไรจำเป็นอะไร
อาอ้นที่จังโมแต่แม่หาข้ออ้างให้หน่อยโอ้มได้จ้า
ไอ้นัดที่มันได้มาข้ออ้างเพราะว่าพ่อแม่ไปเซ็น
บอกแม่เอาข้าวอีกนะยิวเอาเอาข้าวอีกไหม
พ่อแม่ไปทำเรื่องนั้นพอดีไงเรื่องดกปูนพอดีไง
ยิวเอาข้าวอีกไหม
อ้นกินไม่ใบนัดแพทย์
โอ
ก็เลย้ใบนัดคือทำ
เอาข้าวอีกไหมบอกสิ
เออ
แต่เวียพานโมมาติดเลยแต่กิตากินน้ำโมเลย เดี๋ยวโมตบัด
พอแล้วเหรอ
อิ่มแล้วยัง แล้วอันเนี้ย อันนี้ให้ดูเหม็นเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ครับก็ขออนุญาตที่ประชาสัมพันธ์นะครับถึงเจ้าของ
ไปไหนมันมันไปไหนน่ะ
รถปิกอัพ
อร่อยไหมน่ะ
ติงมาสิ
กินไปมันกินกินแล้วมารอบหนึ่งไม่เอาอีกแล้วพอแล้วล่ะเป็นน้ำเขียวน่ากินจังเลย
นั่นหนูให้ทำนิด
ขอบใจมากเลย เขียว
โยได้
บังน้ำแข็งนี่
อนาถา
น้ำเขียวฮะ
แกก็ทำกินแล้วดีก็มันอร่อยไง
มันพวกมันกินแต่
หืมอะไรนะ ใช่
พวกไอ้สี
หัวใจหาย
ไม่แต่
กินแล้วก็เล่นเกม <laughs> ให้ยิว
เหยียดกรอยโชว์เถอะมันจะอยู่ใจกวางไม่ใช่เด็กเลย
เออ น้ำอีกไหม
คืออะไรน่ะ
แกงจืด แกงจืด
โอ้โห มันหวานไม่ใช่เหรอ เครื่องจืดจะหวานได้ไง เนาะ อืม
อาแต่ซีมเจ็ด
พุทราปลอดสารพิษไม่ใช่เหรอ เขาปลูกในไร่มาจากหินแร่นะ
บอกเข้าไป
อืม ฮะกินลูกใหญ่จับกินกับช้อนลูกกินกับช้อน
ครับช่วงนี้นะครับก็พระเดชพระคุณเจ้านะครับได้ฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วนะครับ พวกเรานะครับก็ช่วยกันยกนะครับกับข้าวออกไปนะครับก็คุณพ่อคุณแม่นะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับครับรับประทานอาหารก่อน
มันนึงเดียว มันนึงกันเลยเนี่ย
เออโยมพอบายเสร็จแล้วไปให้ทีก็
เอาล่ะท่านผู้ชมก็คงขอเก็บบรรยากาศและภาพบรรยายไว้เพียงเท่านี้เนาะ
เรียนดูแลติดตั้งเรื่องยา
หากผิดพลาดประการใดก็โทษขออภัยเด้อพอดีมางานศพมาส่ง
พวกเราก็ มาเลย
ศพตาไป
ในพิธี
เมรุอุ้ยของหวาน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ
ในเรื่อง
เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ กินของหวานต่อ